สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้อง Oulongxan เนาะ มื้อนี้บ่ได้ปลูกยางเด้อทุกคนเด้อ มื้อวานนี้ไปปลูกยางได้ 500 ต้นเนาะ แล้วกะอีกยางอีกจำนวนนึงเฮายังบ่ทันได้ปลูกเทื่อ เนื่องจากว่าอันเฮาฮับซื้ออันยางอันเพิ่น คนที่เฮาฮับซื้อยางนำเพิ่นหั้นน่ะ เพิ่นยังบ่ทันขุดอันต้นยางมาให้เฮาเนาะ ก็เลยแบบบ่ทันได้ปลูกเทื่อ
ปลูกเป็นช่วง
ปลูกเป็นช่วงเป็นนั่นไป นี่
มื้อนี้สิมาอนามัยเฮือน
มื้อนี้สิมาอนามัยเฮือน แล้วก็มาอัปเดตเฮือนให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะว่าเฮ็ดฮอดไสละทุกคน ก็คืออู่อัปเดตเฮือนให้ทุกคนเบิ่งนี่นะ ก็คือแบบบ่แม่นว่าเฮาอวดเฮาอันเด้อ ก็คือแบบอัปเดตให้เห็นความแตกต่างกันไปนำกันหั้นนะ ว่า เออ แต่กี้แบบมันเป็นแนวนี้ บัดนี้มันเป็นแนวนี้ซี้หั้นนะ นี่ อันนี้เฮ็ดอันเฮือนไว้รถพ่อจ้อย
แม่สิมาเมี้ยนอันนี้แหละ เพราะว่าเป้าหมายเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะเด้ มาเมี้ยนมามัดแต่ละมื้อ
เพราะว่าพ่อจ้อยทนบ่ได้ที่จะเห็นรถเพิ่นตากแดด
แต่ละมื้อละไปแต่เวียกละบ่ได้มา ท้าวสมหมายเอ้ย กระเบื้องยังบ่ทันลงภูมา
นี่อัปเดตหลายมื้อละบ่ได้มา อันนี้แม่นเอาตัวเก่ามาเสิร์ฟว่ะ เข้าทุกมื้อนะบ่าวไม้เนาะ
เอ้า มากินสาลีนี่พ่อ
นี่บ่าวไม้ทุกคนเด้อ อยู่เทิงพุ้นๆ นี่เห็นบ่
เข้าก็พอเข้าแหละ คนมันหล่ออยู่แล้ว
<laughs> อ่ะ แม่นแล้ว เว้าถูกแล้ว นี่
สิมาเมี้ยนเครื่องอันนี้เฮอบ่าวไม้ก่อน
เงาะก็เริ่มสุกแล้วเนาะ เริ่มสุกหลายแล้ว โอ้โห
เริ่มหมดใช่ไหม
แล้วก็เริ่มหมด เออ เพราะว่านายช่างกินทุกมื้อเนาะ พอดีกับหมากอันนี้หมดแล้วก็พอดีจุบค่าช่างเนาะ นี่ทุกคน สิเริ่มหมดแท้ๆ เด้
อันนี้หมดก็พอดีกุดค่าช่างเลย
แม่น กุดค่าช่างเลย บ่เว้ากันหลายเนาะ นี่ กินเบิ่ง กินให้เบิ่ง เนื้อนวล ไอ้พ่อจ้อยปลูกกะโดน บ่าวไม้อยู่เทิงพุ้น มีคนบอกว่าให้น้อง หลังบ้านน้องอ้วนปลูกอันมะเงาะอันเดียว เพราะว่าดินมันงาม หลังนี่ก็ปลูกหมดทุกคนนี่นะ แต่ว่ามันยังบ่ทันเยอะเทื่อจักเทื่อ อันต้นนี้ปลูกกะโดนบ่เนี่ย ปลูกกะโดนให้โดนว่า อันนี้นะบ่าวเพิ่นกำลังแปลงหลังคาเนาะกำลังสร้างกระเบื้องมาเฮ็ดหลังคา สร้างไม้สร้างอันเดอมาเฮ็ดไม้มาดอทุกคนเนาะ มองสองห้องนี้ก็สิเป็นห้องน้ำแล้วมองหันก็สิเป็นครัวเนาะ แต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าอันรวมทางค่าสร้างแล้วก็ค่าอัน วัตถุดิบอุปกรณ์อันเดอหันสิหมดส่ำเด้อ สิหมดเงินเท่าเด้อ คันบ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วจักเทื่อเพราะว่าอันเฮือนครัวอยู่หันกะมันอันเฮาเฮ็ดเป็นเฮือนแนวนั้นละเวลาฝนตกมาแล้วมันอยู่ยากหั้นนะคันว่า เฮาเฮ็ดเฮือนครัวนี้แล้วเฮาก็แบบว่าเวลาฝนตกเฮาก็มาแต่งอยู่แต่งกินอยู่พี่หั้นนะหรือว่าเวลาแขกคนมาเฮาก็มาแต่งอยู่แต่งกินอยู่พี่สินี่ อันนี้นี่อันเลี้ยงปลาดุก หักยังบ่ใหญ่ปานนี้ นี่
แนวว่าอ้างโครงการที่เลี้ยงห้อยมาเลี้ยงปลาดุกอยู่
<laughs> โครงการเลี้ยงห้อยแท้ใด เอาปลาดุกมาเลี้ยง
แนวบ่แม่นอ้างมันไปเนาะ
เนาะเขาก็ว่าหั่นแหละ อู้ตัวเยอะแล้วนะแม่เนาะ เบิ่งคือว่าน้อยๆ สร้างประจำเฮือนนี่ก็มีแต่เบ้าไม้แหละ บ่มีสันสร้างรุ่นนี้บ่ได้ให้อันเจ้าของเฮือนมาคุมอีกนะอยากเฮ็ดก็เฮ็ดอยากเมือก็เมือ <laughs> อยากมาก็มา <laughs> แล้วตามใจอารมณ์สร้างนะมื้อเดือมันก็มา อยากเมือเด้เมือ แต่คันถ้าสร้างอยู่นำน้องอู้บ่ได้กินน้ำเด้อ
มื้อนี้ได้กินน้ำก๊อกเมื่อวานนี้
<laughs> ไปเลยไปเลย
ที่มาเอาอยู่เฮือนเฮาทาน ตอนแรงหายมาพัดแล่นแค่แลดมาโอ้หายมาซ่องตุ๊กมันได้ตอนแรงให้ได้
<laughs> ปุยปลูกอย่าง500เมื่อวานนี้แล้วที่ตอนสวยผู้11 โมงแล้วแล้ว คักแท้คักว่า นี่ ฟากนี้ก็ออกมาเสียดบ่อนอันเมียนเครื่องให้อัน พอจอยเนาะ มื้อนี้อู้ไปซักวัคซีนเข็ม 3 อะทุกคน วัคซีนโควิด เขาเจ้ามาบูสต์ให้เนาะ บูสต์เข็ม 3 อาการก็ปกติเนาะ บ่เป็นหยังเนาะ มื้อนี้แม่จันกับอู้กับพ่อจ้อย มีแต่พ่อจ้อยนะไปสวนบึดนึงแล้วก็มา เพราะว่ามื้ออื่นนะจัง มื้อเดียวแม่เพิ่นสิเอายางมาให้อีก
จากแม่บ่ทันได้โทร มื้อแลงแม่สิโทร
ไอ้ทุกคน เฮ็ดอันเฮือนรถไว้เฮ้อพ่อจ้อยนี่ก็หมดเงินหลายอยู่เด้
ไล่ละหมดอัน 5 ล้าน
ค้างค่าสร้างได้ ทางค่าได้หมดเท่าเดิมอะ 5 ล้านปลายนึงนี่แหละ
5 ล้านปลาย
เพราะว่าทุกคน เพราะว่าไม้ก็แพง อันนี้ซื้อเมื่อหมดนี่นะ ไม้นะ ซื้อเมื่อหมด เสาก็ซื้อเมื่อ แล้วก็เหล็กกระเบื้อง ข้อเกาะ อันเดียวมันไล่หมดเด้หั้นนะ แล้วก็รวมทั้งค่าสร้างเด้ หมด 5 ล้านปลาย 5 ล้านปลายก็หมดประมาณ 10,000 เนาะทุกคน หมื่นกว่าบาทเนาะ เฮ็ดหมดนี่เนาะ เพราะว่าคันถ้าบ่เฮ็ดพ่อจ้อยกะ อีตนรถพ่อจ้อยหั้นนะ พ่อจ้อยก็แบบว่า อันซื้อรถมาเมื่อก็เฮอตากฝนโดยการตากแดดตากฝนโดยการเอาผ้ากั้งอันนี้มากั้งมันกะจังเดินนะแม่เนาะ
แม่น มันเอาผ้ากั้ง กั้งมันบ่อัน มันซ่องมันยังคือเก่าเลย มันเสื้อแดด
หั่นแหละ
มันบ่ได้กันพอที่นี่คือ สิมาเมียนให้เพิ่นก่อนเลยเด้อ บ่าวไม้เฮ็ดแล้วล่ะ นี่ก็ไม้เครื่องข้ออันนี้
อัน ขี้หินขี้ทรายสิพออยู่บ่แม่
นางว่า
คือสิบ่พอ
ตัวจริง ไอ้ที่เทคานทับอัน เขาใส่บานเด้
อันนี้ก็เป็นกระเบื้องอันเดียวที่อันซื้อมาไว้ปูอันเฮือนเนาะ แต่ก็บ่รู้สึกว่าหยังคือสิบ่พอแหละ เพราะว่าหยังกระเบื้องปูห้องน้ำเนาะแม่เนาะ หยังกระเบื้องปูห้องน้ำอีก
กับเฮือนครัวน้อยนะ
เว้าง่ายๆก็คือ งบที่เฮาวางไว้มันบานปลายนะ บ่พอ <laughs> เพราะว่าค่าเครื่องมันแพงขึ้นกว่าเก่าจากปีกายนี้หลาย
แต่ว่าบิลเนี่ยเดี๋ยวก็จดเช็คไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
แม่น
ที่ว่าจ่ายเด้อเฮ็ดเด้อ
มันขึ้นกว่าปีกายนี้หลาย ก็เลยเฮ็ดให้ว่ามันแพง มันแพงก่อนหั้นนะ แล้วก็เลยเฮ็ดให้แบบเฮาซื้อเครื่อง เฮาซื้อน้อย แต่ว่าเฮาได้จ่ายหลายกว่าปีกายนี้เนาะแม่เนาะ ปีกายนี้เครื่องยังบ่แพงหลายเนาะ แล้วปีนี้กะเฮาหั้นนั่นบ่ได้จ้าง เฮาบ่ได้เฮ็ดเองเด้ เฮาจ้างน้าบ่าวมาเฮ็ดให้ มันก็สิมีค่าจงค่าจ้างอันนี้เด้ มันก็สิหมดนำค่าจ้างหั้นไปอีกสินะ ค่าจ้างเพิ่นก็ไล่ตามแมตรดอกทุกคน ไล่ตามแมตร เฮ็ดเท่าเดิมแมตร เฮ็ดเท่าเดิมแมตรก็ตามนั้นเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น สมมุติว่าคืออันตั้งเสา ขุดเทกันเปื้อนแล้วก็ตั้งเสาเพิ่นก็เอา100,000
แม่จ่ายหมดแล้วว่าค่าสร้างบ่ใหม่ตัวนี้
ค่าสร้างอันตูตั้งหลังคานี่จ่ายมาแล้ว
เท่าเด้อค่าสร้างตัดหลังคาหมดนี่
1,500,000
เออ 1,500,000ทุกคนกะค่าจ้างตัดหลังคานี่1,500,000ก็ประมาณถึกประมาณ3,000 บาทเนาะทุกคนเนาะ
เพราะว่าเป้าหมายนั้นราคาเพิ่นไล่เม็ด40เพิ่นเว้า
แม่น หลังคาเพิ่นไล่แมต40,000 กีบ 40,000 กีบกะบ่ฮอดร้อยเนาะทุกคนเนาะบ่ฮอด100 บาท แต่ว่าค่าเงินอันบาทอันค่าเงินกีบมันอ่อนค่านะมันก็คือว่าถูกขนาดมันอันไปไล่เป็นเงินบาทแล้วคือว่าถูกดีแท้จริงแล้วเฮาได้จ่ายโคตรแพงเลย แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเอาทุกคนเนาะเพราะว่ามันก็ตามสภาพเศรษฐกิจนี่แหละ
คิดบ้านเฮาบ้านเมืองเฮา
ตกต่ำย่ำแย่เนาะ
แม่น เออหลายมือแล้วบ่ได้มาเฮ็ดเวียกเฮือนเบ้าไม้มาเฮ็ดเวียกกะบ่ได้มาเบิ่งอะเด้อเพิ่น ดีแต่ว่าเป็นคนเฮาเฮ็ด พอเพิ่นแล้วเพิ่นก็เฮ็ด
มื้อนี้อากาศอยู่Oulongxanดีดีอะทุกคนพวก วิ่ง
มัดไว้
นี่
มัดไว้กันนะอันนี้
ตุจ้อยกะแต่ละมื้อก็ไปสวนแล้วก็หลังจากเลิกมาแต่สวนแล้วก็ไปลิ้นน้ำมั่วทุกคนเนาะเวียกเนาะ <laughs> เวียกตุจ้อยเนาะ
เพิ่นก็มักอยู่
แล้วก็ไปลิ้นน้ำมูแล้วก็วันนั้นก็ขับรถไปซื้อน็อตอยู่ตลาดเนาะขับรถใหญ่เนาะ <laughs> ทุกคนซื้อน็อตสองตัวก็ขี่รถใหญ่ไปตลาดเด้อเดี๋ยวนี้เด้อบ่ยอมขี่รถจักรได้ <laughs> ฟ้าลมเย็นเย็นอากาศเย็นเย็นทุกคน นี่เนาะก็เอาความคืบหน้าของการเฮ็ดเหือนน้องอูมาฝากเนาะกะ ถ้าไผ่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจอู้คลิปต่อไปเด้อช่วงนี้อู้ก็สิแบบคอนเทนต์วนๆอยู่แต่แถวเฮือนนี่แหละเดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะว่าเออว่าอู้ฮันอันสิไปเฮ็ดหยังอีหยังจังใดเนาะทุกคนให้ติดตามกันเด้อบ๊ายบาย